สวัสดีค่ะ สื่อเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการเรียนการสอนและมีบทบาทอย่างมากในการสอนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเป็นตัวกลางที่ช่วยให้การสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของเนื้อหา บทเรียนให้ตรงกับผู้สอนต้องการ ไม่ว่าสื่อนั้นจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม ล้วนแต่เป็นทรัพยากรที่สามารถ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ได้ทั้งสิ้น โดยในวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักสื่อและเครื่องเร่งพัฒนากระบวนการคิด แต่ว่ามีอะไรบ้างนะ ลองไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูมิ้น วันนี้คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการลบเลขไม่เกินหลักสิบด้วยอุปกรณ์หรือสื่อที่เรียกว่ากล่องวิเศษนั่นเองค่ะ อื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกล่องวิเศษกันเลยนะคะ 1. กล่องค่ะ 2. สีค่ะ 3. ดินสอค่ะ 4. มีดคัตเตอร์ค่ะ 5. ปืนยิงกาวค่ะ 6. ปากกาเคมีค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกล่องวิเศษที่เป็นสื่อการเรียนการสอนการลบเลขไม่เกินหลักสิบค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ 8ลบ3ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เอาออกเท่าไหร่คะ
3
เอานับค่ะลูก
1 2
เหลือเท่าไหร่คะหนูนับลูกที่ยังมีอยู่ค่ะ
3 1 2 3 4 5
เขียนเลข5ลงไปค่ะ เก่งมากค่ะ
การใช้สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นครูควรคำนึงถึงธรรมชาติของการชอบเล่นของเด็กค่ะควรมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนก่อนนำสื่อทุกชนิดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและควรให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากที่สุดในการผลิต และใช้สื่อในการเรียนการสอนให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ